ชาวโคราชปลาบปลื้มพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศส่งเยี่ยมราษฎรประทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งข้างหลังของดิฉันเห็นขบวนเรือท้องแบนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่หลายคนกำลังชื่นใจมากๆเลยนะคะ เป็นกำหนดการที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาค่ะกำลังจะทรงเสด็จลงประทับเรือที่นั่งเพื่อที่จะไปเยี่ยมราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่บ้านวังดูนะคะ พื้นที่ด้านหลังที่เห็นเป็นเวิ้งน้ำแบบนี้นี่คือตำบลคือบ้านวังดูค่ะ มีประชากรอยู่ราวๆ120 หลังคาเรือนนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ถูกน้ำท่วมจนแทบจะเป็นทะเลอย่างที่เห็นนี้ ทุกคนเข้าออกสัญจรไม่ได้ คนจะไปช่วยก็ต้องใช้เรือเข้าไปเท่านั้นนะคะ บางบ้านอพยพออกไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ายังมีอีกประมาณ20 หลังคาเรือนค่ะ ที่ยังออกไปไหนไม่ได้และอยู่ที่นั่นนะคะกำลังจะได้รับพระกรุณาธิคุณจากทั้งสองพระองค์นะคะ เสด็จประทับเรือที่นั่งลงไปเยี่ยมราษฎรจนถึงที่เลยค่ะ ก็จะมีอยู่หลาย ๆ จุดด้วยกันนะคะ ที่เรือที่นั่งนั้นจะเคลื่อนไป แล้วก็จะมีการไปประทานถุงยังชีพพระราชทานนะคะ นี่ก็เป็นกำหนดการที่เกิดขึ้นที่บริเวณ เทศบาลตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขณะนี้ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จลงประทับยังเรือที่นั่งนะคะ ก็เป็นเรือท้องแบนที่ทางคณะเจ้าหน้าที่รวมไปถึงมูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากของสภากาชาดไทย แล้วก็อำนวยความสะดวกโดยบรรดากองทัพต่างๆนะคะ แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าของพื้นที่ต่างก็มาเฝ้ารับเสด็จกัน แล้วก็ มีการ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอุทกภัยมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าดิฉันจะพาย้อนกลับไปดูนิดนึงค่ะ ว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนั้นได้เสด็จทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอปักธงชัยพร้อมทั้งทรงประกอบอาหารประทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย ซึ่งก็ได้สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนเป็นอันมากเมื่อเวลา 12:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังสหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงเทศบาลตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาท่ามกลางการเฝ้ารับเสด็จของประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะโดยหลังจากได้ทรงรับฟังการกราบทูลรายงานถึงสถานการณ์อุทกภัยจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมารวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือจากรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยพร้อมทั้งประธานปลอกแขนแก่เจ้าหน้าที่อาสาเพื่อนพึ่งภายามยากประธานถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆสำหรับนำไปถวายแก่พระภิกษุและในช่วงบ่ายก็ได้ประทับเรือที่นั่งไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านวังดูนะคะอย่างที่ดิฉันได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นสดๆในเวลานี้นะคะ อย่างหนึ่งที่หลายคนที่ประสบภัยพิบัติอย่างเร่งด่วน แล้วก็ขาดแคลนอย่างมาก นั่นก็คืออาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่ปรุงสดๆค่ะ แต่ว่าน่าชื่นใจมากเมื่อช่วงราวๆ1ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมานะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งเสด็จมาทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่นี่ได้ทรงประกอบอาหารเลี้ยงค่ะ สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเป็นอย่างมากค่ะ รถบรรทุก 6 ล้อดัดแปลงเป็นห้องครัวเคลื่อนที่ที่มีอุปกรณ์เครื่องครัวครบครัน มีทั้งเตาแก๊สและเตาอบสำหรับปรุงอาหารเลี้ยงคนได้ถึงวันละไม่ต่ำกว่า 10,000 คนคันนี้ มูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย ได้นำไปประกอบอาหารเลี้ยงผู้ประสบภัยพิบัติมาแล้วหลายครั้งทั่วประเทศตลอด 2 ปีมานี้ โดยเสริมทัพจากรถคันเดิมที่ประกอบขึ้นเมื่อครั้งเกิดสึนามิถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันเมื่อปี 2547 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ามาก และภาพที่ผู้ประสบภัยเห็นอย่างชินตาด้วยความสุขและอบอุ่นใจ ก็คือการที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จมาทรงประกอบอาหารบนรถคันนี้ด้วยพระองค์เอง เช่นเดียวกับในครั้งนี้ที่ชาวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาได้รับประทานอาหารฝีพระหัตถ์เมนูข้าวหน้าไก่และไก่ทอด องค์หญิงทรงเลือกยังไงคะว่าจะไปเลี้ยงเนี่ยต้องทำเมนูอะไร
ก็ต้องทราบจำนวนของประชาชนก่อน แล้วก็ จะกะอาหารมา
เตรียมยุ่งยากไหมคะวันนี้เป็นข้าวหน้าไก่กับไก่ทอดนี่
ไม่ยากไม่ยาก อันนี้เร็วหน่อย ถ้าเป็นอย่างผัดมาผัดหน้าเตานั้นจะเหนื่อย ตอนนี้ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ยังไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ตั้งแต่ที่ไม่สบาย หนูอย่าใจลอย เดี๋ยวไก่ไหม้ เดี๋ยวไก่จะเป็นนิโกร
พิเศษยังไงเพคะสูตรพระองค์หญิง มีเครื่องปรุงมีเคล็ดลับอะไรไหมเพคะ
อ๋อมีเครื่องปรุงมากกว่า กาชาด
แต่ว่าเครื่องที่หมักเป็นพิเศษประกอบด้วยอะไรเพคะ
ก็มีหลายอย่างมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย มีซอสปรุงรสมีหลายอย่างค่ะ
กี่ชั่วโมงเพคะกว่าจะหมัก
ก็หลายชั่วโมงกัน ไม่ถึงเพราะว่าพวกหญิงก็ไปทำงานเมื่อวานนี้สามเวลาก็ปล่อยหมักแล้วก็กลับมาก็ทอด แล้วก็ขับรถมาเมื่อคืนต้องบอกว่าต้องมีบุคลากรด้วยนะคะถ้ามีรถแล้วไม่มี บุคลากรก็คงจะลำบาก ก็จะได้ช่วยทำอาหาร ได้ไปได้หลายที่เพราะแบบว่ามาตรงนี้นี่2 คันเลย ตอนนี้ที่อื่นก็เลยยังไม่ไปไม่ทัน ก็วันคราวนี้ก็นั่งกลุ้มกันเพราะว่าที่ก็อย่างที่คุณทำข่าวกันนะมี หลายจังหวัดหลายอำเภอ อันนี้เราเองก็ ต้องทำให้ส่วนเยอะก่อนให้ส่วนที่น้อยลงมาก็ต้องรอนิดหนึ่งแต่ก็จะไปช่วย พยายามเพื่อนค่ะไปพยายามไปทุกแห่ง
รถประกอบอาหารจะลงพื้นที่ประสบภัยพิบัติคราวละ3วันหรือตามการร้องขอแต่ทางมูลนิธิกำลังประสบปัญหาว่ารถเพียง2คันเท่านี้จะไม่สามารถรองรับความเดือดร้อนของประชาชนที่เผชิญกับภัยพิบัติพร้อมๆกันหลายจังหวัดและขยายวงกว้างเหมือนเช่นอุทกภัยในครั้งนี้อีก นั่นคงเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกฝ่ายที่มีกำลังคงจะต้องช่วยกันผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยนะคะเรื่องของรถประกอบอาหารแต่ณเวลานี้ค่ะชาวตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะที่บ้านวังดูกำลังได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทับเรือที่นั่งเข้าไปทรงเยี่ยมราษฎรถึงในพื้นที่นะคะก็จะมีหลายๆจุดที่ทางในพื้นที่ก็จะให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงมารวมกันเป็นจุดๆอย่างที่เห็นนะคะนั่นก็เป็นจุดแรกนะคะที่จะได้รับพระราชทานความช่วยเหลือได้รับถุงพระราชทานนะคะถุงยังชีพพระราชทานจากนั้นเนี่ยก็จะมีจุดต่างๆตาม ละแวกนี้รายรอบไปนะคะจากนั้นขบวนของเรือพระที่นั่งเรือที่นั่งนั้นก็จะวนกลับมาหลังจากนั้นก็จะเสด็จ พระดำเนินกลับนะคะโดยรถยนต์ที่นั่งนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นพระเมตตาและพระกรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่ประทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอปักธงชัยค่ะ